ล่าสุดเพิ่งหมดสัญญากับเฮียฮ้อง
ใช่ครับใช่ครับ
หมดไปเมื่อไหร่
อ่า ผมหมดไปเดือน เจ็ด ครับที่ผ่านมา ใช่
ทำไมเราถึงตัดสินใจไม่ไม่เซ็นต่อ
คือจริง ๆ แล้วผมไม่ได้ ผมไม่ได้ตัดสินใจไม่เซ็นนะ
อืม
ผมอยากจะเซ็นใจจะขาดอยู่แล้ว เพราะผมรักมาก แต่ว่าเขาคงไม่ให้ผมเซ็นแล้ว
<chuckles> ทำไมอะพี่ฟิล์ม
<chuckles> มัน มันแก่เกินไปแล้ว มัน มันอยู่นานเกินไปแล้วสิบห้าปีแล้ว
อยู่กี่ปี
ใช่
แล้ววันที่เขาเรียกเราไปคุยอะไรเงี้ยเขา
จริง ๆ จริง ๆ แล้วต้องบอกว่าไม่มีการเรียกไปคุย คือสัญญาหมดก็หมดเลย เพราะว่าเราคุยกันตลอดอยู่แล้ว จนไม่รู้ว่าจะคุยอะไร คุยกันประจำนะครับ แล้วก็ผมก็เคารพรักเสมอเหมือนคุณพ่อท่านหนึ่ง เพราะว่าแบบผมรักมาก แล้วก็ผมก็อยู่กับท่านมาตั้งแต่ผมเด็ก ๆ อะ แล้วก็แบบเราลุยกันมาเยอะอะครับ อืม
ก็คือเหมือนปล่อยให้หมดสัญญาไปเลย
อ๋อ มัน มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของสัญญา ใช่ เพราะว่าเฮียก็ไม่บังคับผมอยู่แล้วล่ะ เขาก็รู้ว่าผมรู้ครับ อ่า รู้ว่าต้องทำอะไร หรอก ผมมองว่าวันนี้คือ เอ่อ คำว่าเนรคุณเนี่ยมันคงไม่มี เพราะว่าเรา เราพูดถึงท่านตลอดอะ เราพูดถึงบริษัทตลอด เรายกย่องตลอด เพราะเราก็ไม่เคยลืมบุญคุณใคร
ก็คือเราโตมากับเขา
ใช่แล้วเราก็ โอ้ ใช่ แต่ว่าแบบขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณยังไงหมดอะ คือเรามีวันนี้ได้ก็เพราะเขาทั้งนั้น เพราะฉะนั้นมัน มันเป็นเพียงแค่กระดาษ ก็เลยมันไม่จำเป็นที่ต้องมาบอกมาอะไรหรอก แต่ว่าใจมากกว่าที่สำคัญ ใจกับการประพฤติความประพฤติมากกว่า เราไม่เคยนอกลู่นอกทาง แล้วก็ทำ เอ่อ ตัวที่เป็นประโยชน์ต่อบริษัทต้นสังกัดตลอดเวลา
ถ้ามีงานเราก็พร้อมร่วมงานได้ตลอด
โอ้สบายสบาย ครับผมครับ ใช่ครับ ก็คือผม
หกขวบแล้วใช่ไหม
คือผมเนี่ยก็เจอว่า เอ่อ ผมไม่ชอบไปออกรายการไหน แล้วก็บอกว่าเขาคือลูกบุญธรรม เพราะว่ามันเป็นผลกระทบต่อเด็ก
อืม
แล้วก็เด็กก็จะมาถามตลอดเวลาว่าทำไมเพื่อนถาม เพราะว่าเพื่อนเขาเห็นผมในรายการ คุณครูเห็นผมในรายการ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เพื่อนก็เห็นผมในรายการ เวลาเจอเด็กก็จะถามว่า อ้าว เป็นนั่นเหรอ เป็นลูกบุญธรรมเหรอ เป็นอะไรเหรอ มันก็เกิดผลกระทบ เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นเนี่ย คือไม่เห็นจะต้องไปบอกหมดเลยอะ คือเรา เราเลือกคนที่เรารักให้เขาสบายใจดีกว่า อืม แล้วผมก็แคร์เขามาก
ตอนนี้ก็คือเป็นคุณพ่อ
ใช่ครับคือผมเลี้ยง
เต็มตัวเลย
ทุกคนรู้ ผมลงไอจีประจำ อืม ผมก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆ
เหนื่อยไหมคะพี่ฟิล์ม
เหนื่อยไหม มันไม่ ไม่เหนื่อยนะ มันมี มันมีแต่ความสุข เพราะว่าเขาน่ารักอะไรอย่างเงี้ย อืม
ตอนนี้กี่ขวบแล้วหกขวบ
ใช่ครับผม ครับ
เราวางแผนอนาคตเขาไว้ว่าไงบ้างคะ
ก็เรามอบทุกอย่างให้กับเขาแหละ เท่าที่เราจะมอบได้ครับ คือเพราะเขาก็คือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของผม คือผมก็ทำเต็มที่ทุกอย่างเพื่อให้เขามีความสุข แล้วให้เขา เป็นเด็กที่มีความคิดที่ดีติดตัวไปในเขาโต
อืมทุกวันนี้ก็คือทำเพื่อเขา
ใช่ครับทุกอย่างครับ
อืมรักเหมือนลูกเลย
อ๋อแน่นอนครับ
แล้วเรื่องหัวใจล่ะพี่ฟิล์ม
คือก็ว่างๆเขาเรียกว่าแบบมาๆไปๆใช่ เดี๋ยวมีเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีแหละครับเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์อยู่แล้ว
อืม
มาๆไปๆอยู่แล้วครับ
ตอนนี้ก็คือว่างสนิทเลย
ใช่ครับ
ไม่มีคนคุยจริงๆเหรอ
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับ
อืมเราไม่ว่างหรือว่าไม่มีใครเข้ามา
คือคือคือเราไม่ว่างด้วยเรายุ่งด้วยแล้วบวกกับว่าใครที่เข้ามาแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่อย่างเงี้ยมันก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปเสียเวลาที่จะเรียนรู้กันครับ
เรากลัวไหมว่าเรามีลูกแล้วคนที่เข้ามาเขาจะแบบ เออรับไม่ได้อะไรเงี้ย
ไม่กลัวนะคือผมว่าสมัยนี้แบบโลกโลกมันมันไปไกลแล้วอะอืม
อ๋อ
แบบเมืองนอกหมดแล้วอะ <chuckles> ใช่
แล้วสเปคเราเป็นแบบไหนพี่ฟิล์ม
สเปกผมชอบคนเก่งผมชอบคนขยันทำงานทำมาหากินอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็จริงๆร้องเพลงเนี่ยประกอบละครบ้างออกซิงเกิลบ้างในทุกๆปีที่ผ่านมาแต่เว้นระยะห่างประมาณ สามถึงสี่ ปีแต่ถ้าเกิดว่ามาเต็มรูปแบบแบบเนี้ยน่าจะประมาณเกือบสิบปีเพราะว่าอันนี้คือทำเต็ม band เลยทำเต็มวงเลยอะไรเงี้ยครับ
อันนี้มาในวงชื่ออะไร
ใช่ครับเอ่อวงชื่อว่า The Circus ครับก็เป็นวงที่ผมตั้งขึ้นมาเองเพราะว่าเกิดจากการรวมตัวของเอ่อเพื่อนๆตั้งแต่สมัยเด็ก แต่ว่าเป็นรุ่นน้องนะครับคือเขาอยู่ในซอยเดียวกันแต่ว่าพวกเขาเนี่ยเป็นนักดนตรีมืออาชีพอยู่แล้ว
อืม
ผมโตมาก็เจอพวกเขามาตั้งแต่เด็กเลย แล้วก็เขาก็แยกสาขาอาชีพกันไปไปเป็นนักดนตรีมืออาชีพกันหมด
อืม
ตอนหลังเขารู้ว่าผมหมดสัญญาแล้วเขาก็เลยติดต่อมาว่า ผมอยากทำวงกัน พี่ฟิล์มมาช่วยร้องหน่อย ผมก็โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ช่วยตั้ง band ช่วยตั้งอะไรให้เพราะว่าพี่อยากทำวงเหมือนกัน รวมตัวกันขึ้นมาก็เลยตั้งชื่อว่า The Circus มันคือละครสัตว์คณะละครสัตว์คณะมอบความสุขให้กับประชาชนอะไรอย่างเงี้ย
กี่คนคะในวง
อ่าทั้งหมดมีสี่คนรวมผม ครับก็มีมือกลองมือกีตาร์มือเบสแล้วก็นักร้องก็คือผม
เพลงแรกคือเพลงอะไร
เพลงแรกที่ปล่อยไปคือชื่อเพลงว่าโอ้แม่สาวน้อยก็คือว่าเรา เล่าในเพลงเป็นแบบวาไรตี้ป๊อปร็อกวาไรตี้ก็คือมีความหลากหลายทางด้านของดนตรีมีเอาเก่งทัชยะมาใส่ความเป็นไทยเข้าไปมีเอื้อนมีอะไรเงี้ยให้มันดูแบบมีเสน่ห์ดูหลากหลายแล้วก็ในเนื้อเพลงก็สนุก
อืม
ฟังแล้วเต้นได้โยกได้แล้วก็เนื้อเพลงก็น่ารักน่ารักตลกตลกหน่อยๆ
อืม
ครับมันเล่าถึงแบบผู้ชายเจ้าชู้อะ เจ้าชู้ให้ตายไงอะเจอผู้หญิงก็เสร็จอ่าประมาณนี้
อืม พี่ฟิล์มมีส่วนร่วมยังไงกับเพลงนี้บ้าง
เพลงนี้มีส่วนร่วมแทบทุกอย่างเลยตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้ เพราะว่าเราก็เต็มที่กับงานเพลงมากในส่วนของเนื้อร้องในส่วนอะไรก็เข้าไปช่วยเขาแต่ต้องบอกว่าผมได้วงที่ดีและเก่งมากเพราะว่านักดนตรีทุกคนแต่งเพลงให้แบบดีมาก
ต้องเคาะสนิมไหมพี่ฟิล์ม
อ่าไม่ต้องไม่ต้องคือเราเราร้องเพลงอยู่แล้วแล้วก็
อืม
มาทำเป็นแนวที่เราชอบอะมันก็ยิ่งยิ่งยิ่งดียิ่งง่าย
คาดหวังไว้ยังไงบ้างกับเพลงเนี้ย
ปีนี้เหรอ
ค่ะ
ปีนี้คาดหวังว่าเราอยากให้เพลงเนี้ยมัน มันมีคนชอบนะเพราะว่าเป็นเพลงที่แบบนอกเหนือจากดนตรี ที่ทำกันเต็มที่แล้วเนี่ย
อืม
ในส่วนของภาพมิวสิกวิดีโอเนี่ยก็ก็ work ก็สนุกแฟนตาซีจ๋าเลย
อืม
ได้เก่งทัชยะมาร่วมเล่นได้น้องทัพทีมได้เด็กๆน่ารักน่ารักมาเล่นเต็มเลยก็จับตลาดกลุ่มเด็กและวัยรุ่นเต็มเหนียวอืม
ปีนี้ก็แฟนๆจะได้เห็นพี่ฟิล์มเยอะขึ้นในจอ
เยอะขึ้นเยอะขึ้นเพราะเราจะปล่อยเพลงนี้ประมาณสามสิบเอ็ดตุลาก็คือฮาโลวีนครับ
ทั้งเรื่องของการเมืองนะคะจะแบบเฟดไหม
มีอยู่มีอยู่ไม่เฟดเหมือนเดิมอืมชอบ
ก็คือทำควบคู่กันไป
ทำควบคู่กันไปชอบมากคือมันเป็นชีวิตผมอะอืมการได้ดีเบตการได้แสดงความคิดเห็น หรือการได้ฟังนโยบายที่ดีๆแล้วมาส่งต่อมันก็เป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วเราอยากเราอยากพัฒนาประเทศอืม
ทั้งสองอย่างมันต่างกันมากไหมพี่
ไม่นะ อันนี้มันก็คืออีกหนึ่งหน้าที่ก็คือเราชอบร้องเพลงอะเราก็ไม่ทิ้ง หรือว่าแสดงเราก็ชอบเราก็เราก็ไม่ได้ทิ้งแต่ว่าสมองและความคิดเราก็ยังทำประโยชน์ได้ก็มาช่วยเขาลงเรื่องของนโยบายต่างๆ
อืม
ทำให้ประเทศเราเดินหน้าก้าวไปข้างหน้าอย่างเงี้ยมันก็เป็นประโยชน์มากกว่า
แล้วแบบนี้จะมีเวลาเหรอพี่
มีมีสบายมากอันนี้อันนี้อันนี้คือเราเราทำเป็น part part ไงคนเราวันหนึ่ง